ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยครับผม อันนี้เป็นไม้ตัวเก่ามากของผมนะตัด ไปเสียบบ้างแล้วนะ ก็เหลือแค่นี้แหละ <laughs> เป็นต้นพันธุ์ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมคุณพี่ที่ ใน สุดประการไหมนะ อาจจำผิดนะ ที่ช่วยพิจารณาคู่นี้ไปขอบพระคุณมากๆครับผม ก็ยังมีพิจารณาอยู่คู่นี้นะครับผม อันนี้เป็นไม้ที่ฟอร์มสวยนะอันนี้จัดว่าไม้ฟอร์มสวยนะไม้เตรียมฟอร์มนะ เอาไปปั้นได้เลยนะ อันนี้คือช่อดอกประมาณนี้นะ คู่นี้ก็สวยทั้งสองต้นนั่นแหละนะครับผมก็ไม่มีที่ติหรอก ถ้าไม้ ขนาดนี้ไซส์นี้ก็คิดว่าถือว่าสวยที่สุดแล้วไม้เต็มฟอร์ม คู่นี้อยู่ที่ 460 บาทรวมค่าส่งนะครับผมหากท่านใดจะเอาไปเลี้ยง ก็มาดูไม้สีบ้างนะครับผมก็ต้นนี้จะเสียบอยู่สามสีนะแต่ว่าไม้ ปล่อยแล้งในช่วงนึงก็ทำให้กิ่งไม่ค่อยโตนะทำให้กิ่งดูผอมๆไปหน่อยกิ่งนี้จะผอมนะ อันนี้ก็จะเป็นมังกรทองแต่ก่อนนะ <laughs> อดีตอาจจะดังนะอาจจะดัง ตอนนี้จำชื่อไม่ได้นะตอนนี้จะเป็นบัวชมพูนะอันนี้บัวชมพูเสียบกิ่งเดียวเสียบตรงปลายเนี่ยที่ผมทำให้ดูว่าการเสียบกิ่งเพิ่มเราจะเสียบได้ไหม ก็เราเสียบต่อไปได้อันนี้ไปต่อเพิ่มไปได้ อันนี้จะเป็นดราก้อนนะครับผมเป็นเหลืองดราก้อนก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะอันตัวนี้มีสองสีนะตัวนี้มีสามสีแต่สีนี้ไม่สมบูรณ์กิ่งนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เอง อันนี้เป็นขาวที่ทำใหม่นะจริงๆผมทำใหม่นะตัวนี้ผมผสมขึ้นมาใหม่ ก็ว่าจะทำมา ทำให้คล้ายๆกับ อะไรล่ะ นั่นแหละนะดอกขาวเหมือนกันแหละ โอเคอันนี้ก็โอเคกิ่งพอใช้ได้นะอันนี้จะเป็นเพชรตาแมวกำลังจะบานนะครับผมหากน้อยไม่ได้งานก่อนเด้อ ตัวนี้ก็จะ เพิ่งเล่นรดน้ำเมื่อวานก็เลยจดชื่อขึ้นมาหน่อย อันนี้จำชื่อไม่ได้หรอกไม้เหล่านี้เป็นไม้เก่านะ ก็หนึ่งต้นสองต้น สามต้นสี่ต้นนี้ห้าต้นนี้หกกับม่วงไต้หวันนะเผื่อจะเอาม่วงไต้หวันไปเลี้ยงหกต้น แถมให้เนี่ยเป็นเจ็ดต้นกับต้นนี้นะ ต้นแถมก็จะประมาณนี้นะเจ็ดต้นอยู่ที่500 บาทนะครับผมรวมค่าส่งทุกอย่างอยู่ที่500 บาทเป็นเจ็ดต้นครับผม อาจจะชอบไซส์ที่ใหญ่ขึ้นแต่ว่าไม่ได้ดูแลบำรุงเอานะ ก็ได้รดน้ำแป๊บนึงก็เลยมีกิ่งมีใบขึ้นมา ดอกประมาณนี้นะ ดูม่วงประมาณนี้แหละนะ อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้แล้วเป็นไม้เก่าๆที่เคยทำไว้แหละตัวนี้ก็จำชื่อไม่ได้เช่นกันนะตัวนี้นี่ แต่ว่าโขดก็โอเคไม้ใหญ่อยู่นะไม้ใหญ่นะโขดใหญ่นะอันนี้เป็นปทุมมานะ อันนี้ไปทำเป็นบอนไซได้สวยนะเพราะว่าโครงสร้างได้นะตัวนี้ปทุมมาตัวนี้เอาไปเข้าลวดได้นะเอาไปดึงลวดสวยนะตัวนี้นี่เอาไปเข้าลวดได้สวยนะปทุมมาตัวนี้ ก็สามตัวนี้ไป400ครับผม ไป400รวมค่าส่งทุกอย่าง เหนื่อยนะเรื่องงานเหนื่อยพอดีผมก็ ไปดูนาด้วยเมื่อกี้ก็นาก็ มีอยู่แค่2-3ไร่นี่แหละไปดูนะก็มาถึง3ไร่เต็มหรอก ก็เพิ่งกลับมาจะทำงานก็เลยมาทำงานต่อเลย ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณคุณพี่ทุกท่านด้วยขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าด้วยครับผมคุณน้าด้วย แล้วก็พี่ๆด้วยน้องๆทุกท่านด้วยขอบคุณครับผม ว่าบ่ถึงเด้อว่าบ่ชัดไหมพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่โอเคขอบคุณนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ